สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจลงจามเราในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่เราเกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับครับวันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับแต่มาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคนผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวการสู้รบกันที่รัฐกะเหรี่ยงและที่ภาคตะไกนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอองที่ได้ไปเปิดสงครามกับกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับประเด็นแรกก็มาที่ในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกองพลที่สองกันก่อนนะครับเพราะว่าได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอองที่ได้เข้ามาเปิดสงครามกับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่ในพื้นที่ของทางลงมาทางกอลเลกนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้เพิ่มกำลังขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอองที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่บริเวณต่างๆทางเข้าของกอลเลกของในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่มีในพื้นที่ของปกครองของกะเหรี่ยงนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็ลาดตระเวนตามพื้นที่ต่างๆทางเข้ากอเลกและทางมุ่งหน้ามาทางจังหวัดเมียวดีที่มีพวกกบฏเมียนอ่องหรือกองทัพลูกน้องเมียนอ่องออกมาทางเมียวดีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่ร่วมกันกับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ เข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่บริเวณต่างๆทางเข้าของกะเหรี่ยงตามเกษตรกรและทางเข้าของในพื้นที่มุ่งหน้าไปทางจังหวัดตากนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้มาเปิดการปะทะและใช้เฮลิคอปเตอร์มาลาดตระเวนต่างๆตามพื้นที่ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับตอนนี้ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นในหมู่บ้านต่างๆเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องเข้ามาปักหลักไว้ในเวลาประมาณตีสี่ถึงตีสามได้นะครับถึงมาในวันนี้ก็ได้กระหน่ำยิงกันไปมาจนเวลาสองชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ กลุ่มพี่น้องกะเหรี่ยงในพื้นที่ของ ของหมู่บ้านกระถาตรงกับหนองเลปิ่นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่มาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงมาไล่ชาวกะเหรี่ยงที่ประจำอยู่ในหมู่บ้านนะครับได้อพยพออกจากพื้นที่หมดแล้วตอนนี้ก็เหลือกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่เข้ามาประจำการและลาดตระเวนต่างๆตามหมู่บ้านก็ได้เกิดการปะทะการกระหน่ำกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เข้ามาเผชิญหน้ากับกองกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่มี ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้ามาเผชิญหน้ากับกองกำลังกลุ่มกะเหรี่ยงก็ได้เลิน อาร์ พี จี ไปหลายสิบลูกและสไนเปอร์เป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้ามาเผชิญหน้ากับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็ได้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดรายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากในเวลานี้ก็ทั้งสองฝ่ายได้ตึงกำลังกันได้เสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนแต่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเพราะว่าได้ถูกกระสุนปืนและลูกระเบิดต่างๆที่มาตกใส่หลังคาพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนที่ประจำอยู่ในหมู่บ้านก็ได้อพยพออกจากหมู่บ้านไปหมดแล้วเพราะว่าไม่ไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าได้เกิดการปะทะกันก็พี่น้องประชาชนก็ได้พากันหนีออกจากบ้านนะครับกลุ่มต่างๆที่เข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้านกะเหรี่ยงก็เป็นกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนร่วมกันที่เข้ามารอซุ่มโจมตีพวกเมียนอ่องที่เข้ามาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับพวกเมียนอ่องที่เข้ามาประจำการก็ได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ตีสองตีสามนะครับถึงมาตีสี่ก็ได้มีการเตรียมกำลังเข้ามาเกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้ามาประจำการในพื้นที่กะเหรี่ยงนี้ก็ถือว่ามีจำนวนสองร้อยกว่านายได้นะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนะครับแต่ไม่มีใครไล่เสียชีวิตนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเรื่องของบาดแผลของเจ้าหน้าที่ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหนึ่งนายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บที่โดนกระสุนของกองทัพเมียนอ่องที่ยิงไปทุกทิศทุกทางมาโดนทหารของกองกำลังกะเหรี่ยงหรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับเรามาต่อกันที่ภาคทกายที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพเมียนอ่องที่เข้ามาประจำการในพื้นที่ภาคทกายกำลังทหารสามร้อยกว่านายที่ลาดตระเวนตามพื้นที่ตรวจสอบหากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ และใช้ยานพาหนะยี่สิบห้าคันลาดตระเวนตามหมู่บ้านต่างๆหรือในพื้นที่และทางลงแม่น้ำอิดาบาดีลงไปทางมันดาเลลงมาทางมงยาขึ้นมาทางกินอูลงไปทางมาทางกาเลเมียวนะครับก็ได้มาเกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการและลาดตระเวนตามพื้นที่ของต้นปาล์มต่างๆที่มีกองกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้มาเผชิญหน้ากับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่นะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาเสริมอีกสามลำมาลาดตระเวนและมีการยิงปืนกลลงมาขู่พี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันในพื้นที่ภาคตะกายทำให้ชาวพม่าตะโกนด่าเป็นจำนวนมากนะครับแต่ชาวพม่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่หนีกันนะครับได้แถมทางพี่น้องประชาชนที่อาจจะอยู่ในหมู่บ้านตะโกนลาลูกน้องมินอ่องเป็นจำนวนมากเพราะว่า พี่น้องประชาชนชาวพม่าไม่สนับสนุนเรื่องของการยิงขู่และยิงให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายนะครับผ่านมาสองชั่วโมงกว่านะครับเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องมินอ่องก็ได้มาทิ้งระเบิดลงข้างแม่น้ำฝั่งแม่น้ำอิดาบดีสองลูกนะครับทำให้เรือประมงของพี่น้องประชาชนสองลำได้รับความเสียหายนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ประจำการที่ในพื้นที่ที่ทำการระเบิดต่างๆและไล่ล่าหากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ลาดตระเวนและก่อกวนกองทัพลูกน้องมินอ่องอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ไปเจอทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ดักไว้และทำให้ลูกน้องมินอ่องที่มาลาดตระเวนตามพื้นที่มาเหยียบไถทุ่นระเบิดของที่วันจู่ทางจับประมาณสิบห้ากิโลได้นะครับทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องห้าสิบกว่านายได้กระเด็นและเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดรายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้เสริมเฮลิคอปเตอร์และยานพาหนะและทางทหารอีกเป็นจำนวนมากมาเพิ่มในพื้นที่การเกิดเหตุระเบิดที่โลนทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนวันจู่ไว้ข้างถนนนะครับ ลูกน้องมินอ่องที่ประจำการในพื้นที่ฝั่งน้ำอีดาวดีก็ได้เข้าไปกล่าวหาพี่น้องประชาชนที่ประจำพื้นที่ว่าเป็นกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและวางแผนจะวางทุ่นระเบิดต่างๆตามพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนวางไว้นานแล้วนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องได้กล่าวหาอยู่ตลอดเวลานะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ทำการตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามถนนหรืออยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ปิดหมู่บ้านไว้สามหมู่บ้านไม่ให้ใครเข้าออกเพราะว่าทำการตรวจสอบพี่น้องประชาชนที่คอยสนับสนุนกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี พี ดี เอฟ และ เอ็น ดี ซี เอฟ นะครับสองกองกำลังที่เคยเข้ามาประจำการในพื้นที่นะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติตามพื้นที่ภาคกายก็ได้ปลอดภัยนะครับไม่มีใครได้รับอันตรายและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าทำการระเบิดไถ่กองทัพลูกน้องมินอ่องเสียชีวิตไปอย่างน้อยเจ็ดรายและบาดบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ